สวัสดีชาวตีป้อมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาราธอนทำคลิปกันหน่อย เพราะว่า patch ใหม่นี้มีอะไรที่น่าสนใจเยอะมากนะ ตอนเช้าเนี่ยผมลงคลิปเซริก้าไปนะครับ ตอนเย็นก็มาลงคลิปโมเรนกันต่อ แอบ spoil ไว้นิดนึงครับ เกมนี้เราเจอกับปลาหมึกกายหงิดด้วย แต่ก่อนจะดูคลิปลง rank นะครับ เรามาดูข้อมูลกันก่อนว่าปรับอะไรบ้าง ปรับสมดุลฮีโร่ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮะ buff ทั้งหมด หก ตัวนี้นะครับ แล้วก็โมเรนในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ได้รับการ buff นะครับ แต่ผมพูดตรงๆเลยว่ามันก็ไม่ได้ buff ทุก skill นะครับ บางอย่างก็โดน nerf ไปนิดๆหน่อยๆนะฮะ มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ skill ติดตัวครับผม นั่นก็คือ stack สีขาวที่อยู่ใต้หลอดเลือดนั่นเอง ยิ่งเราตีธรรมดายิ่งมี stack ยิ่งเรามี stack เราก็ยิ่งอึดนะครับสำหรับโมเรนจะอยู่นานมากๆครับ อยู่ stack ละ สองจุดห้า วิ นั่นเท่ากับว่าการเลี้ยง stack การเก็บ stack ต่างๆ จะทำได้ง่ายขึ้น แล้วก็ stack ที่เก็บมาเนี่ยจะอยู่กับโมเรนนานขึ้น เท่าที่ลองเล่นมานะครับก็คือเราแทบจะมี stack อยู่ตลอดเวลาเลยครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่การเลี้ยง stack เนี่ยค่อนข้างยากนะครับ patch นี้นี่คือโคตรของโคตรง่ายครับผม แต่ว่าเรื่องของพลังป้องกันเนี่ยก็แอบจะโดน nerf อยู่นิดนึงนะครับจากบวกสองต่อเลเวลเหลือเพียงบวกหนึ่งต่อเลเวลเท่านั้นฮะแต่ถ้าเทียบกับการที่เรามี stack ไว้ใช้แทบจะตลอดเวลาเนี่ยผมก็ถือว่าคุ้มนะ มาดูกันที่ skill หนึ่งของโมเรนครับ อันนี้ skill หากินเลยนะครับ สรุปสั้นๆเลยคือยิงแรงขึ้นครับผม แต่ว่ายิงแรงขึ้นนิดนึงนะครับไม่ได้เยอะมากนะตรงนี้ตัวเลขมันดูเหมือนเยอะนะครับ แต่ว่าในเกมเนี่ยก็ไม่ได้เยอะขึ้นเท่าไหร่ ลด cooldown เมื่อยิงโดนจาก ศูนย์จุดห้า วิเป็น สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะดูดเลือดแรงขึ้นอันนี้ดีครับผมจาก สิบห้า ตลอดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุดนะฮะลดการใช้ mana ประมาณนึงครับ อันนี้โดยรวมก็ถือว่าดีนะครับผมสำหรับ skill หนึ่ง skill สอง cooldown ลดลง หนึ่ง วินะครับจาก สิบเอ็ดถึงเก้า เป็น สิบถึงแปด นะฮะแล้วก็ใช้ mana ลดลงครับผมมาดูทางด้านของ ultimate ครับความแรงเพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าสิบ นะครับตรงนี้ใช้ mana ลดลงครับ slow ศัตรู สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ตรงนี้โดน nerf ครับผมเอาผลโบนัสโจมตีปกติออกไปฮะก็คือยิงแรงจาก skill หนึ่งเนี่ยเพิ่มขึ้นมานิดนึงแล้วก็มา nerf ออกตรงนี้นะครับคำถามก็คือสรุปแล้วโมเรนของเรานั้นยิงแรงขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะตอบคำถามนี้ด้วยการเอาไปลง rank ในเกมจริงกันครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครพร้อมที่จะดูคลิปโมเรนปะทะหมึกกายหงิดแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม อาร์ เอ็ม เอส richman shop dot com No หนึ่งเรื่องเติมเกม rov ถูกที่สุดในตลาดเติม rov ในเว็บรับ Richman Coin คูณสอง
ทุกการเติม หนึ่งร้อย รับเงินคืน สอง บาทด้วย
สามารถนำไปใช้แทนส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตัวอย่างเช่นถ้าเติมเกม
ตัว
หนึ่งพัน บาทก็ลดไปเลยทันทีถึง สองร้อยห้าสิบ บาท แถมยังมีบริการผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เชื่อผม
เธอว่าที่เนี่ยถูกสุดคุ้มสุด เติมปุ๊บเข้าทันที
ต้องที่นี่ Richman Shop เท่านั้น
เติมได้หลายเกมด้วยนะจ๊ะเอาละครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับโมเรน patch ใหม่นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเรากด rank เจอกับหมึกกายหงิดด้วยนะครับบอกเลยว่า skin ของเขาเนี่ยโคตรตึงโคตรเท่กันไปเลยทีเดียว <laughs> แทนที่เราจะซื้อ skin กายหงิดมารีวิวนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวด้วยการโดนกายหงิดฝั่งตรงข้ามตบนะครับหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะก็ขึ้นอยู่กับว่าโมเรนที่ปรับมานี้นั้นกู skill ว่าวไปก่อนแล้วหนึ่งดอกฮะการจะ flick เข้าไปแล้วผลักออกมาให้เพื่อนนี่จะต้องเป็นบารมีแห่ง skin กายหงิดแน่นอนเลยล้อเล่นนะครับผมมา เรามาสู้ดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่าเกมเกมนี้เจอแวนด้วยนะครับผมบอกเลยว่าแวนก็เป็นตัวที่แบบ top meta carry ในตอนนี้เลยนะฮะนะครับคุณกำลังเจอกับ rank F นะครับผมคุณแวนฝั่งนู้นเอ้ยแล้วจะมา last creep เราด้วยจังหวะไหนเรายอมไม่ได้หรอกครับผมโอ้โหดูฮะเอฟเฟกต์ โคตรจี๊ดจ๊าดเลยอ่ะเดี๋ยวผมรอดูตอนแปลงร่างเลยครับผมเขาบอกว่าโคตรดีนะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะนี่ดวงของเราหม่งเข้าไปหนึ่งทีครับผม ฟาร์มไปก่อนนะตอนนี้เลเวลสามเท่านั้นนะครับแล้วกูจะกระดกลิ้นทำไม <laughs> เอ้ยพี่ใบจันผมไปด้วยครับเอ้าทำไมพี่หยุดแค่นี้ล่ะไม่นุกเลยอ่ะอ่าตรงนี้ครับ มีด้วงดอมดอมมองมองอยู่แล้วกบรวบเข้าไปที่วาวไฮจังหวะนี้มันต้องได้แล้วเพื่อนสวยครับ First Blood แล้วตรงนั้นครับด้วงเอามังกรแสงไหมเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยยิงเองนะตอนนี้เราเลเวลสี่แล้วนะครับผมพร้อมที่จะ ulti เออ patch นี้ครับเขาเอาโบนัส damage จาก ulti แล้วก็ยิงธรรมดาออกเฉยเลยนะครับ คือดูจากหน้ากระดาษแล้วเนี่ยมันโดยรวมก็น่าจะความแรงเท่าเดิมนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะแบบ มันจะแรงขึ้นจริงไหมนะแบบ คือในหน้าเว็บนี่คือแบบ buff เยอะมากทุกคนคือแบบทุก skill คือแบบ buff อันนี้นิดนึง buff ตรงนั้นหน่อย buff ลด cooldown นะฮะมันดูเยอะไปหมดเลยไม่เหมือนเซริก้าที่แบบ buff บรรทัดเดียว ulti กระโดดเลือกทิศทางได้อะไรอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้ขอบวกก่อนเฮ้ยโอ้พอเราข้ามมาเยอะกันจัดๆนะครับตอนนี้เราแบบนี่นี่นี่เรายิงแล้วจริงๆเลยนะ <laughs> นี่ฉันยิงแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหพี่ปลาหมึกโคตรเท่เลยเออกูแต่ ฉันโดนหมึกกายหงิดเล่นงานเข้าซะแล้วความสวยของ skin นี่มันมีผลจริงๆอย่างนั้นหรือนี่โอ้โหดูครับ เดินมาอวด skin ไม่พักเลยอย่างนี้มันต้องโดนแล้วหรือเปล่าครับนะฮะคุณผู้ชมช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าผมต้องโดน skin นี้แล้วหรือเปล่าครับหมึกกายหงิดนะเห็นแล้วมันคันไม้คันมือแล้วโอ้โหดูครับแปลงร่างโคตรเท่เลยอ่ะมีแบบว่ากองอะไรอยู่ข้างหลังด้วยก็ไม่รู้ครับจังหวะนี้นะอืมไม่แน่เอาปืนฉีดน้ำไปยิงมันหน่อยเฟ้ยโอ้โห เอ้ยเอาโอเคครับตอนนี้เราได้ไอเทม critical มาแล้วครับหนึ่งชิ้นแต่ว่าพุทธังบังตาสังฆังบังตาโอ้โหกูกลับบ้านปลอดภัยด้วยอย่างชอบตอนนี้ก็เลเวลหกแล้วนะครับผมต้นเกมเนี่ยผมยังรู้สึกว่ายิงเบาเหมือนเดิมเลยนะครับผมเดี๋ยวรอกลางเกม late game สักนิดนึงนะครับว่าความรู้สึกของเราจะเป็นยังไงแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้เลยก็คือ stack ของเราเนี่ยอยู่นานนานครับผมการเลี้ยง stack เนี่ยทำได้ง่ายมากๆครับคือถ้าเป็น patch ที่แล้วเนี่ยมันจะหมดเร็วกว่านี้แบบเห็นได้ชัดเลยฮะ patch นี้นี่คืออยู่แบบเต็ม stack ตลอดเวลานะครับแล้วก็จังหวะนี้พี่หมึกก็แปลงร่างอยู่นะครับตัวสีฟ้าฟ้าอุ้ยกบรวบสวยจังครับผมต้องโดนแล้วล่ะวาวไฮอ้าวรายต่อไปรายต่อไปก็กูเนี่ยแหละครับมากันเยอะขนาดนี้ กูจะรอดยังไงวะเนี่ย ไปลุยกันต่อครับคุณผู้ชมฮะช่วงต้นเกมมันก็จะรันทดแบบนี้แหละนะฮะสำหรับ carry อย่างลุงโมเลนนะครับผมอีกนิดเดียวก็จะเข้ากลางเกมกันแล้วนะครับอดทนเอาไว้ และจังหวะนี้เหมือนพี่หมึกไก่ก็จะพยายามเคลียร์ creep นะครับทีมเราก็จัดการไปโอเคได้ป้อมขวามาเป็นที่เรียบร้อยครับมี creep โอเค ดัน creep ต่อสักหน่อยตอนนี้เรา creep อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยนะครับถือว่าไม่แรงเลย <laughs> ยังไม่แรงเลยนะครับต้องประมาณ สองพัน อ่ะสำหรับผมอ่ะสำหรับ carry อ่ะนะครับเดี๋ยวดูกันว่าเกมนี้เราจะ critical ถึง สองพัน ไหมนะครับจริงๆมันก็ควรจะสักแบบ สามพัน ไหมทุกคนคำว่าแรงนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าคำว่า critical แรงของทุกคนนะครับ damage มันต้องประมาณเท่าไหร่นะครับคาเฟนี่เนี่ยผมเคยทำได้ประมาณ ห้าพัน กว่านะครับ ห้าหกพัน ได้อยู่นะคิคนนะครับถ้าคิคน ห้าหกพัน นะ แต่ถ้าคิ creep ก็อาจจะ หกพัน เจ็ดพัน ได้อยู่มั้งครับ ไม่แน่ใจนะครับเอ้ย จังหวะนี้โอ้โหโดนเปิดโดนกายหงิดเปิดครับถอยก่อนละกันขออนุญาตฟาร์มนิดนึงนะครับคุณป่าผมแบบอยากเกิดไวๆจริงๆ <laughs> เฮ้ยตรงกลางเพื่อนตัวแตกเดี๋ยวนะ ฝั่งตรงข้ามมากันเยอะมากครับเราต้องค่อยๆยิงนะตรงนี้ อ้าววาวไฮครับโอ้โห นิดเดียวถีบกูไว้อีกแล้วฟิกด้วยสำหรับมวยอ่า
ใจเย็นนะครับวันเดอร์ผมยังไม่อยากตาย
ตีปูกันครับคุณผู้ชมอ้าวแย่งกันอย่างนี้ ไอ้มวยตัวนี้มันเฟี้ยวจริงเลย เราจะเล็งเอาไว้นะนั่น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 แน่ โอ้โหเปิด ulti อีกแล้วครับเปิดไม่พักเลยโชว์ skin เฟี้ยวๆตลอดนะขอยิงหน่อยดิเออมาแวนมาเออหนึ่งหนึ่งตอนนี้ยังไม่น่าไหวกับแวนนะต้องเอาลิเลน่าตบไปก่อนและแล้วเวลาก็ผ่านไปนานนมแต่เรา critical แรงขึ้นมาเป็น หนึ่งพัน โดยประมาณ <laughs> เบาจังวะ ไม่นะเอ้ยเดี๋ยวมวยใจเย็นเพื่อนเออโอเคครับจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามตายอยู่สามตัวนะเป็นโอกาสอันโอชะที่เราจะตีป้อมกลางให้แตกนะครับสวยครับผม ตรงนี้มีแพนด้านะแวบแวบวับวับแวมแวมครับอืมจุกขวาพันตลาดซะด้วยเข้าสู่ช่วงกลางเกมนะครับตอนนี้ผมก็ critical อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย แล้วนะทุกคนอ่าเริ่มมาครับแล้ว The Beast ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งเกมนี้ผมใช้เซตของ top serv อันดับหนึ่งนะครับเขาออก The Beast ซึ่ง top serv สิบ คนเนี่ยออก The Beast กันเยอะมากผมก็เลยแบบเอาเซตนี้แหละนะครับซึ่งสไตล์การเล่นก็คือเก็บ stack ให้ตัวเองถึกๆนะครับแล้วก็ดูดเลือดคืนใน teamfight ประมาณนี้แต่ว่า เมื่อไหร่มันจะเดินผ่านพุ่มกูสักทีเนี่ย <laughs> ดวงบอกกูไม่ไหวแล้วโดดไปบวกกันเถอะอ้าวแล้วกูโดนทีบอยู่คนเดียวนะเพื่อนๆสนุกกันใหญ่เลยดูดิโอ้โห ดวงมันเอาอีกแล้วนะแล้วเจอหมึกกายหงิดตรงนี้ครับโอ้โหเพื่อน สนุกสนานกันเหลือเกินนะกูยังไม่ได้ยิงสักเอะเลยเนี่ยบ้าเอ้ย ฟาร์ม creep เลนกลางยอมใจแป๊บแพนด้าท่านนายอยากจะเล่นนายก็โดดเข้ามาเลยนะฉันอยากจะบวกแบบสุดๆแล้วแบบใส่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วดูมันเล่นกันสนุกอีกแล้วไม่มีกูอีกแล้วครับ
โอเคครับเราเป็น carry หน้าที่ก็คือตีป้อมสินนะ
เฮ้ยเพื่อนต่อเปล่าน่าจะได้อีกป้อมหนึ่งนะเนี่ยเฮ้ยไปไหนกันหมดแล้วนะฮะ
อืมไม่เป็นไรแล้วยืนแค่ไหนก็ได้นะเฮ้ยเพื่อนหันกลับมาครับจังหวะนี้อ่า
รัวๆไปรัวๆไปมันๆเพลินๆนะครับแพ้ไปไม่เป็นไร
หรือเปล่าเราเนี่ยไม่เป็นไรแต่เพื่อนอาจจะเป็นนะอ่าแต่ว่าดวงมาว่ะเออเราซอย damage ไปซอยเข้าไหมเนี่ยดูเหมือนแม่งไม่สะกิดเลยนะจังหวะเนี้ย <laughs> โอ้โหแล้วลีเลน่าโดดเข้าไปเออมาอุ้ยอะไรวะนะเมื่อกี้เหมือนผมเห็นว่า critical หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด damage ไม่รู้ตาฝาดหรือเปล่านี่กูยิงหมึกทีละร้อยสี่สิบจริงเหรอเนี่ยกูถามจริง จี เอ็ม นี่ buff แล้วจริงมั้ย โอเคนะครับตอนนี้ก็เลเวลสิบสามแล้วนะครับสิ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือ skill หนึ่งดูดเลือดแรงจริงแต่ว่ามันก็ดูดแรงเฉพาะตอนที่เรากด skill หนึ่งอะถ้าเราไม่ได้ใช้ skill หนึ่งเนี่ยเราก็ต้องพึ่งพา item อย่าง The Beast หรือไม่ก็ rune ดูดเลือดอย่าง Essence Reaver นะซึ่งเกมนี้เนี่ยเราใส่มาสิบเม็ดเลยนะครับผมได้ barrack ขวาเรียบร้อยเลเวลสิบสี่ครับผมตอนนี้ครีคีฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมเอ่อผมจะบอกว่าเซตของ Top Serve เนี่ยชิ้นสุดท้ายเนี่ยเขาออกเป็นดาบม่วงกันเวทนะครับแต่ว่าผมไม่ไหวกับความแรงของเอ่อโมเรนแล้วเดี๋ยวผมจะออกเป็นเฟลเรียวทูนะครับอ้าวจังหวะนี้ดักครับผมเอ้ยมันดักกูหรือกูดักมันวะ <laughs> ทำไมกูเจ็บจังเลยล่ะเออฝ่ายใหญ่ครับจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามนำโดยปลาหมึกกายหงิดแล้วทีมเราล่วงครับเพื่อนเราน้อยกว่าเพื่อนต้องถอยแล้วไม่นะเอ้ยดวงมาเอาเปล่าต่อเปล่า ไม่ถงไม่ถามแล้วยิงแม่งเลยนะเออแล้วดวงตามมาจังหวะนี้ <laughs> ดวงตัวแตกครับเออวันเดอร์ไหวปะวะไหวอยู่นี่ว่าโอเคครับและในขณะนี้ผมได้รับคำสั่งจากท่านนายพลคลิกแนกให้ตีป้อมบนเออแป๊บหนึ่งนะครับท่านพอดี creep เราตายนะครับ creep มาแล้วผมจัดให้เลยนะครับท่านโอเคสวยงามมากอะไรนะท่านนายพลอยากให้เราตี Dark Slayer ได้เลยครับท่านตอนนี้เรามาพร้อมกับ Morning Star แล้วด้วยนะครับตีไม่เข้าเลยทีเดียวเพราะว่าติด debuff อยู่นั่นเองครับแล้วมวยมาด้านขวาจังหวะเฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ได้มาคนเดียวซะด้วยแล้วจัดการทางด้านของแพนด้าไว้ก่อนเลยครับแล้ว flicker หนีสักครู่หนึ่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยโหโคตรเท่เลยมวยเอาเรื่องจ้าเดี๋ยวนะ ป้อมใสๆนั่น มึงไม่ตีมันแตกวะเพื่อนเหลือไว้ทำไมสองร้อยเนี่ย <laughs> ศพเกลื่อนกลาดกระจุยกระจายไปหมดแล้วเข้าสู่ช่วง late game แล้วตอนนี้เราคลิกคลิปอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมแล้วก็ item ชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะขึ้นมาเป็นเฟนเรียวทูธนะครับมาดูกันว่ามันจะแรงขนาดไหนกันนะเอ่อถ้าวัดจาก damage หนึ่งพันแปดร้อย ก็น่าจะถึง สองพัน อยู่นะครับถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะมี สองพัน กว่าอยู่นะเออก็แบบอาจจะใช้ได้ในตอนนั้นนะครับผมตรงกลางมีศัตรูอยู่ สองสาม ตัวครับดัน creep ไปก่อนก็แล้วกันฮะสังเกตว่า stack ของผมเนี่ยจะไม่ค่อยลดเลยนะครับผมลดช้าม
มากๆมันแบบค่อยๆลดทีละเม็ดทีละเม็ดนะครับซึ่งเวลานานขนาดนี้ยังไงเราก็ต้องมี creep อะไรให้เราตีเติม stack ได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในข้อดีของ patch ใหม่นะครับแต่เรื่องความแรงเนี่ยก็ผมพูดตรงๆเลยว่า <laughs> ให้ main โมเรนทำใจนิดนึงนะครับมันไม่ค่อยแรงกว่าเดิมเท่าไหร่ครับอาจจะนิดนึงนะครับน่าจะนิดเดียวและตรงนี้ไฟใหญ่ครับผมรัว damage เข้าไปแบบว่าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอุ๊ยแต่ว่าเพื่อนเราเริ่มตุยไปทีละคนสองคนครับอ้าวโดดจังหวะนี้ครับสวยจัดครับคิกแนก นะฮะเมื่อกี้มงไปนี่หายเพียบ triple kill คิกแนกครับผมโอ้โห quad kill ก็มาและจังหวะนี้เหลือเพียงแค่แพนด้าเพียงคนเดียวฮะเดี๋ยวผมจะวาง ulti ดักเอาชิบหายมันวางเร็วกว่าที่คิดเฮ้ยเออว่าเชี่ยแล้ว creep หมดโอเคครับแต่ว่าด้วงครับโอ้โหเล่นโคตรดีอะทุกคนเก็บแพนด้าได้ด้วยนะตรงนี้ฝั่งตรงข้ามน่าจะเกิดไม่ทันนะครับ
แล้วก็เรียบร้อยครับผมตีบ้านแตก ต้มและก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย
ขอบคุณ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่คลิกแนกนะครับสำหรับเกมนี้ต้องยกให้เขาจริงๆเล่นโคตรดีขอบคุณครับมาสรุปท้ายคลิปกันครับผมสำหรับโมเรนเนี่ยก็ความเห็นส่วนตัวเลยนะครับเก่งขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะครับผมที่แบบเด่นๆเลยก็คือ stack นะครับอยู่กับเรานานมากๆแล้วก็ลดช้ามากๆข้อดีก็คือเราแทบจะมี stack เต็มเพื่อใช้ใน teamfight อยู่ตลอดเวลาทำให้เราถึกขึ้นครับแล้วเราต้องเอาความถึกเนี้ยอยู่ใน teamfight นานๆแล้วก็จ่าย damage นานๆ damage ก็จะเยอะตามมานั่นเองนะครับแต่ความเล่นหวือหวาแบบยิงแรงๆคิแรงๆเบิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้จะไม่ค่อยมีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากแรงแบบเบิ่มๆเนี่ยแนะนำนี่เลยครับผมคลิกแนกนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับความคิดเห็นเกี่ยวกับโมเรน patch ใหม่นะครับยังไงก็ฝากทุกคนกด sub กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ